วัสดีครับ โอ้ช่วงนี้ผมติดการ์ตูนหนึ่งมากเลยนะก็คือเทพในเงานั่นเอง ซึ่งการ์ตูนนี้นะครับเอาเข้าจริงโอ้มันก็สนุกดีนะ แต่ผมก็สงสัยครับว่าโอ้โหชาโดนี่แข็งแกร่งมากเลยอะแล้วผมก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลนะครับของชาโดและเปรียบเสมือนว่าเอ้ยชาโดนี่ทำไมมันดูคล้ายๆกับไอไลฮาร์ดในอ่า Re:Zero จังเลยวะต่างกันก็แค่ไอไรฮาร์ดมันไม่ใช่พระเอกนะครับพระเอกเป็นซูบารุแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเออถ้าเกิดไรฮาร์ดเป็นพระเอกก็ดีนะซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาวิเคราะห์กันว่า ถ้าเกิดว่าไอไรฮาร์ดนี่กับทางชาโดสู้กันใครจะชนะนะปอลอคลิปนี้จะเป็นแนวทางแนวแบบความคิดเห็นเชิงแลกเปลี่ยนเสียมากกว่าที่จะเป็นแบบอ่าข้อมูลจ๋าๆเลยขนาดนั้นนะครับปอลอคลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาภายในของทั้งสองเรื่องนะครับหากใครไม่สะดวกฟังสปอยก็ปิดคลิปไปได้เลยนะก่อนที่จะไปวัดพลังกันนะครับเรามาทำความรู้จักสองตัวละครนี้ก่อนเริ่มด้วยตัวแรกนะครับนั่นก็คือ Cid Kagenou หรือที่เรารู้จักกันในชื่อชาโดนั่นเองครับผมซึ่งชาโดนะครับแต่เดิมนี่เขาเป็นคนที่ทะลุมิติมายังต่างโลกนะเนื่องจากว่าเขานั้นได้โดนสิบล้อชนนั่นเองครับผมโดยโลกเดิมนะครับเขานั้นได้ตั้งตัวเป็นเทพในเงาอารมณ์แบบแบทแมนนะที่ทำการฝึกฝนร่างกายจนแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ไปตะเวนยามราตรีกวาดล้างรักษาความยุติธรรมเป็นฮีโร่ในเงาอะไรประมาณนี้นะและปรากฏว่าพี่แกนะครับได้ตระหนักเลยว่าแม้ว่าเขาได้จะฝึกฝนได้แข็งแกร่งขนาดไหนแต่เขานั้นก็ไม่สามารถหยุดยั้งการทำลายล้างขั้นสูงๆอย่างเช่นระเบิดนิวเคลียร์อะไรประมาณนี้ได้นะเขาเลยตั้งใจฝึกฝนไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งเขานั้นได้สัมผัสพลังเวทได้แต่ว่าตอนที่เขานั้นสัมผัสพลังเวทได้เขานั้นโดนโดนรถสิบล้อชนไปก่อนนะสิบล้อนี่ก็คือฆาตกรอันดับหนึ่งในโลกอนิเมะเลยนะแล้วเขานั้นก็ได้ไปเกิดใหม่ในต่างโลกและพอเกิดใหม่ในต่างโลกครับโลกนี้ก็มีสิ่งที่เรียกว่าเวทมนต์นั่นเองซึ่งเวทมนต์นะครับจะต้องสามารถปลดปล่อยมาได้ผ่านตัวนำพลังครับคล้ายๆกับทางแฮร์รี่พอตเตอร์ที่จะเป็นต้องมีไม้กายสิทธิ์นะครับที่สามารถนำพลังได้แต่ในโลกนี้จะนำพลังโดยใช้ดาบหรืออะไรก็ตามแต่อะไรประมาณนี้นะซึ่งพอชาโดเกิดมาครับเขานั้นก็มีความทรงจำในโลกเดิมและมีทักษะการต่อสู้ที่ฝึกฝนมาในโลกเดิมด้วยดังนั้นเขาจึงได้ทำการฝึกฝนนะครับในโลกที่เต็มไปด้วยเวทมนต์บวกกับทักษะการต่อสู้ของเขาทำให้เขานั้นมีทักษะการต่อสู้ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพอสมควรนะครับและแถมเนื่องจากว่าเขานั้นได้สัมผัสพลังเวทมนต์ตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่คลอดออกมาทำให้เขานั้นครับก้าวหน้าไปเร็วกว่าคนอื่นเป็นอย่างมากและยังได้พบกับตัวนำพลังที่ค่อนข้างดีอย่างสลามอีกต่างหากที่สามารถนำพลังจากในร่างกายของเขานั้นแทบจะเอาออกมาได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะและชาโดว์ครับก็จะมีท่าไม้ตายสุดเด็ดนั่นก็คือตระกูลอะตอมิกที่สามารถสร้างความเสียหายจนทำลายทั้งเมืองได้อย่างง่ายดายซึ่งประวัติคร่าวๆของชาโดก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วมาฝั่งของทางไรฮาร์ดกันบ้างซึ่งไรฮาร์ดฟานแอสเทรียนะครับเขานั้นได้เกิดมาในตระกูลฟานแอสเทรียนะครับหรือก็คือตระกูลที่เป็นตระกูลนะครับที่สืบทอดดาบศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วซึ่งดาบศักดิ์สิทธิ์คนก่อนก่อนหน้าไรฮาร์ดนะครับนั่นก็คือคุณย่าของเขาเฮเลเซียฟานแอสเทรียนั่นเองครับผมซึ่งทางไรฮาร์ดนะครับทันทีที่เขานั้นได้เกิดมาในท้องแม่นี่ก็ปรากฏว่าเขานั้นก็สัมผัสพลังเวทมนต์ได้นะเพราะพูดง่ายก็คือว่าเขานั้นสามารถรับมานาได้ตั้งแต่เด็กเลยและพอเกิดมานะครับไรฮาร์ดนั้นก็ได้ฝึกฝนอย่างหนักนะเพื่อที่จะรับตำแหน่งดาบศักดิ์สิทธิ์ในอนาคตนั่นเองและด้วยความที่ว่าเขานั้นเกิดมาในตระกูลฟานแอสเทรียนะครับเลยทำให้เขานะครับมีทักษะที่ เป็นพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดนั่นเองและยังรวมไปถึงเขานั้นสามารถสัมผัสมานาได้ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ครับทำให้ไม่ว่าเขานั้นจะดูดซับมานามากขึ้นเท่าไหร่ร่างกายของเขานั้นก็จะแข็งแกร่งขึ้นมากขึ้นเท่านั้นโดยคนที่เกิดมาในตระกูลฟานแอสเทียใช่ว่าทุกคนจะได้เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะกระทั่งไฮเคลพ่อของไรฮาร์ดเองก็ไม่ได้เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันและฝีมืออยู่ในระดับกระจอกอีกต่างหากซึ่งไรฮาร์ดนะครับถ้าเกิดว่าเขานั้นได้ชักดาบมังกรของเขาออกมานี่พลังทำลายล้างก็จะสามารถทำลายล้างได้ทั้งเมืองเช่นเดียวกับตระกูลอะตอมิกของทางซิดเลยนะแล้วมาดูกันที่ว่าพลังของสองคนนี้นะครับมันแตกต่างกันอย่างไรโดยผมจะเริ่มที่ไรฮาร์ดก่อนนั่นเองครับผมซึ่งไรฮาร์ดนะครับมีวิชาดาบอันยอดเยี่ยมอันอันที่จริงก็ไม่ค่อยเห็นไรฮาร์ดโชว์สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขานั้นจะไม่ค่อยใช้ดาบนะโดยที่ไรฮาร์ดนะครับด้วยความที่ว่าเขานั้นเกิดมาในตระกูลฟานแอสเทียตระกูลดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับทำให้เขานั้นมีทักษะมาตั้งแต่เกิดซึ่งคุณย่าของเขาอย่างเทเลเซียนะครับก็จะมีท่าไม้ตายเฉพาะนั่นก็คือเพลงดาบนะครับที่สามารถทำให้เลือดไหลได้ตลอดเวลาซึ่งก็คือถ้าเกิดว่าฟันไปที่คู่ต่อสู้แล้วคู่ต่อสู้นั้นก็จะเลือดไหลไปตลอดจนกว่าที่ทางเจ้าของวิชาครับจะทำการปิดการใช้งานซึ่งไรฮาร์ดเองก็มีทักษะเฉพาะเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือการระเบิดพลังและยิ่งบวกกับว่าถ้าเกิดว่าไรฮาร์ดนะครับสามารถชักดาบมังกรของเขาออกมาได้นี่เท่ากับว่าไรฮาร์ดนะครับจะสามารถมีพลังครับที่จะสามารถทำลายล้างได้ทั้งเมืองเลยทีเดียวซึ่งไรฮาร์ดก็ใช่ว่าจะสามารถชักดาบมังกรออกมาได้ตลอดเวลานะครับจำเป็นที่ต้องเป็นคู่ต่อสู้ที่คู่ควรเท่านั้นที่จะที่จะสามารถชักดาบมังกรออกมาได้ซึ่งในภาคเมืองประตูน้ำนะครับที่วิชอปมหาบาปมารวมตัวกันเยอะๆนี่ไรฮาร์ดนะครับก็สามารถตบเลกูลุสได้ด้วยมือเปล่าเลยนะหลังจากที่ผมได้อ่านมาผมก็ตระหนักได้เลยว่าต่อให้บิชอปมหาบาปถ้าเกิดว่าบิชอปมหาบาปมันไม่มีพลังสุดพิสดารจริงๆถ้าเกิดมันไปต่อสู้ซึ่งหน้ากับทางไรฮาร์ดนะครับผมว่าไรฮาร์ดคนนี้ก็สามารถตบได้ทุกคนนะครับด้วยความที่ว่าดาบของไรฮาร์ดนะครับเป็นดาบมังกรที่มันต้องเป็นศัตรูที่คู่ควรเท่านั้นจึงสามารถชักออกมาได้ยามที่เขานั้นต่อสู้กับบิชอปมหาบาปในภาคเมืองประตูน้ำนะครับอย่างตอนสู้กับซิลิอุสนี่ไรฮาร์ดนะครับก็สะไรฮาร์ดนะครับไม่ได้ใช้อะไรเยอะครับก็คือใช้แค่หมัดกับลูกเตะครับก็สามารถตบซิลิอุสได้อย่างง่ายดายและยังรวมไปถึงครับฝ่ามือของไรฮาร์ดนี่ก็สามารถผ่าร่างของซิลิอุสบิชอปมหาบาปบาปแห่งความโกรธผ่าร่างของซิลิอุสออกไปสองท่อนได้เลยนะและยังไม่พอแค่นั้นนะครับความเร็วของไรฮาร์ดนี่ยังถือว่าเป็นความเร็วที่น่าเหลือเชื่อมากเพราะมีฉากหนึ่งครับที่ทางเลกูลุสนะครับส่งไรฮาร์ดไปที่ดวงจันทร์ไรฮาร์ดนั้นก็สามารถกลับมาได้ด้วยเวลาอันสั้นนะและที่เราเห็นไรฮาร์ดระเบิดพลังแต่ละทีนะครับในในการจับดาบนี่ดาบที่ไรฮาร์ดใช้ในการระเบิดพลังทุกครั้งนะครับก็จะเป็นดาบที่เขาเก็บเอาระหว่างทางเพราะในตอนแรกครับไรฮาร์ดก็ไปเอาดาบธรรมดาอันหนึงนะครับมาสามารถระเบิดพลังเป็นพลังขั้นสุดยอดได้และยังรวมไปถึงนะครับในภาคเมืองประตูน้ำนี่ตอนต่อสู้กับเลกูลุสนะครับเอมิเลียก็ทำดาบน้ำแข็งนะครับให้แก่ไรฮาร์ดและทำให้ไรฮาร์ดนั้นสามารถระเบิดพลังได้ด้วยซึ่งในภาคเมืองประตูน้ำนะครับไรฮาร์ดนั้นได้ชักดาบมังกรออกมาแค่ครั้งเดียวนะก็คือครั้งที่เขานั้นได้ต่อสู้กับคุณย่าเทเลเซียนั่นเองครับผมซึ่งทางเทเลเซียก็คือคุณย่าของเขาหรือก็คือดาบศักดิ์สิทธิ์คนก่อนนะครับที่ถูกควบคุมนั่นเองและยังไม่พอแค่นั้นนะครับไรฮาร์ดนั้นยังมีประสาทสัมผัสอันเฉียบแหลมไม่ว่าศัตรูนั้นจะพุ่งมาด้วยความเร็วขนาดไหนไรฮาร์ดนั้นก็สามารถยืนนิ่งๆเนี่ยรับการโจมตีได้อย่างง่ายดายถือว่าเป็นตัว bug อีกตัวหนึ่งในเรื่อง Re:Zero เลยครับหลังจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าไรฮาร์ดนี่ถ้าเกิดว่าเขาเอาจริงนะครับโดยการชักดาบมังกรออกมาแทบจะระเบิดทั้งประเทศได้เลยส่วนมาทางด้านของชาโดกันบ้างนะครับชาโดหลังจากที่เขานั้นได้ฝึกฝนมาอย่างเข้มข้นเขานั้นก็ได้มีพลังนะครับพอที่จะระเบิดทั้งเมืองได้เช่นเดียวกับไรฮาร์ดเลยโดยชาโดนะครับเชี่ยวชาญในการต่อสู้ด้วยอาวุธทุกชนิดเลยนะทั้งดาบทั้งลวดทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าพูดถึงความยืดหยุ่นนะครับจัดว่าชาโดนี่เป็นคนที่ยืดหยุ่นมากที่สุดเอาว่ากันตามตรงนะครับผมก็ว่าชาโดนี่มีความยืดหยุ่นมากกว่าไลฮาร์ดอีกนะเป็นสิ่งมีชีวิตสไลม์ของเขานะครับที่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นอาวุธรูปร่างหน้าตายังไงก็ได้ถึงจะพูดอย่างนั้นนะครับแต่ผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าไลฮาร์ดมันได้จับอุปกรณ์อะไรมาผมว่ามันก็เชี่ยวชาญเหมือนกันนะแต่ชาโดนะครับก็ยังมีบางสิ่งที่ไรฮาร์ดนั้นไม่มีนั่นก็คือเวทมนต์ในการรักษานั่นเองซึ่งทางชาโดนะครับก็จะมีทั้งตระกูล Atomic Recovery ที่สามารถ reset อะไรก็ได้และยังรวมไปถึงการให้พลังนะครับแก่คนอื่นอีกด้วยและยังไม่พอนะครับร่างกายของชาโดนั้นก็ได้มีความแข็งแกร่งด้วยเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับไลฮาร์ดเลยนะผมว่าร่างกายของสองคนนี้น่าจะแข็งแกร่งพอกันเลยนะครับซึ่งทางชาโดผมจะไม่ลงรายละเอียดเชิงลึกมากนะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะเชี่ยวชาญมากกว่าผมนะเอาเป็นว่าความแข็งแกร่งของชาโดนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าอะไรที่ไรฮาร์ดมีชาโดนั้นก็แทบจะทำได้หมดเลยและพอสองคนนี้ต่อสู้กันนะครับผมก็พอจะเดาการต่อสู้ได้คร่าวๆคิดอยู่ว่าใครนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะโดยส่วนตัวนะครับผมว่าชาโดนั้นมีความยืดหยุ่นมากกว่าไรฮาร์ดนะครับเขานั้นสามารถสร้างอาวุธได้รูปร่างต่างๆมากมายในขณะในขณะที่ไรฮาร์ดนะครับจำเป็นที่ต้องนำอาวุธนะครับที่เขาเจอระหว่างทางถ้าเกิดเขาเจออะไรเขาก็จะใช้อันนั้นแหละครับแต่ถ้าเกิดว่าไลฮาร์ดไม่เจออะไรเลยเขานั้นก็ใช้มือเปล่าได้นะครับเพราะว่าไลฮาร์ดแค่มือเปล่านะครับก็สามารถผ่าร่างของบิชอปมหาบาปซิริอุสออกเป็นสองท่อนได้เลยนะซึ่งด้านผลการต่อสู้นะครับผมก็จะบอกไว้เลยว่าชาโดอาจจะเป็นฝ่ายชนะครับเพราะว่าเขานั้นมีความยืดหยุ่นมากกว่าแต่ก็ยังไม่แน่ครับเพราะว่าไลฮาร์ดนั้นก็ยังไม่ได้โชว์อะไรเยอะมากขนาดนั้นนะและยังไม่รู้ว่าไอชาโดนี่มันเป็นคู่ต่อสู้ที่คู่ควรกับทางไรฮาร์ดหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไรฮาร์ดไม่ได้ชักดาบมังกรออกมานะครับก็แปลว่าคู่ต่อสู้คนนั้นมันไม่คู่ควรนั่นเองและยังไม่พอแค่นั้นนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าระดับความฉลาดของไรฮาร์ดนี่มันขนาดไหนถ้าเกิดว่าไรฮาร์ดนะครับมีความฉลาดเทียบเท่ากับซูบารุแล้วก็ผมบอกเลยเลยครับชาโดก็ชาโดเถอะเพราะว่าซูบารุนะครับสามารถวิเคราะห์ได้อย่างรวดเร็วและหาจุดอ่อนของทางศัตรูได้นะแต่ติดแค่ว่าพี่แกมีพลังไม่เยอะนะครับจึงจำเป็นที่ต้องพึ่งคนอื่นในการดำเนินการแผนนี้แต่ถ้าเกิดว่าไรฮาร์ดนะครับเกิดมีความฉลาดที่เท่ากับซูบารุผมก็จะบอกได้เลยว่าไรฮาร์ดก็น่าจะสามารถเอาชนะชาโดได้นั่นเองแต่ดูทรงก็ถ้าเกิดสู้กับชาโดก็น่าจะชักออกได้อยู่หรอกนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ